หลายวันผ่านไปแล้วกับโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง นักเรียนชั้นประโยคปทเก้าห้องหนึ่งสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเดินทางมาเก็บตัวติวเข้มบาลีก่อนสอบสนามหลวง ณ สนามอบรมศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย โดยได้รับการอุปถัมภ์จากท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดม หรือพระอาจารย์ววชิระเมธี พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยม การอบรมบาลีก่อนสอบ บาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการอุปถัมภ์จากท่านอาจารย์เจ้าคุณในการจัดโครงการปีนี้เป็นปีที่สอง ซึ่งได้เริ่มต้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนเสร็จสิ้นโครงการในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็จะเดินทางกับสำนักเรียนวัดมวยโลกยาราม เพื่อจะไปติวเข้มอีก สิบห้า วันโค้งสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าการสอบบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ การอบรมปีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีจำนวนนักเรียนและคณะครูทั้งหมด สามสิบ รูป รวมทั้งต่างวัดด้วยที่เดินทางมาเก็บตัวอบรม ได้รับการอุปถัมภ์จากท่านอาจารย์เจ้าคุณในเรื่องของสถานที่พักอาศัย สถานที่ห้องเรียน ภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลน้ำปานะ ตลอดจนถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนเป็นต้น ก็ได้ดูแลเป็นอย่างดี ต้องกราบขอบพระคุณณเบื้องต้นนี้ การอบรมบาลีก่อนสอบเป็นนโยบายของสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ที่อยู่เรียนมาตลอดทั้งปี แล้วก็ออกพรรษารับกฐินเสร็จ ก็มีการออกนอกพื้นที่เพื่อจะได้ไปติวเข้ม มีโอกาสดูหนังสืออย่างเต็มที่ก็ค่อยกลับมาติวเข้มอีกครั้งหนึ่ง นับว่าเป็นบุคลากรสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ที่มีการศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีอย่างเต็มที่ แล้วก็นำธรรมะนี้ไปเผยแผ่ถ่ายทอดให้บุคคลอื่นได้รับทราบ เพราะฉะนั้นจึงอนุโมทนาณเบื้องต้นได้นำภาพมาให้ผู้ชมได้รับชม หากท่านไหนประสงค์ที่จะจองเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธา สามารถที่จะร่วมอนุโมทนาผ่านบัญชีที่ปรากฏ หรือติดตามข่าวสารได้ที่เพจพระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธี ก็ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้ ขอเจริญพร